ถวนี้แหละ
เอา15เอา15ดำ15ยังไม่ได้ดึงนะ จะเอาเท่าไหร่บอกพี่หน่อย
อยากได้เขาบอกคุณบุ๋ม เนาะพี่จะซื้อแล้วพี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
แล้วก็วัดทุกอย่างได้
ยายหาอะไรลูก โอ้โหพี่ไปเอาไปหลังครัวเว้ย
เอาทำไมมาอยู่นี่ล่ะ อ่ะ
หิวเลยเห็นพ่อเจนกับบอบอโมเดล
แม่กดได้เลย
มีสีอะไรบ้างคะ
เนี่ยอันนี้สองตา
ให้ดูราคา
ใช่ค่ะเอาไว้ก่อนมันคืออันไหนไม่รู้
เกลียดมาก เนี่ย
ใส่ราคาเต็มไว้ก่อนพี่
สามตามันน่ากลัวไง
ไม่
นี่มันสองตาใช่มันสอง ตาของป้าปู2,000 กว่าบาท มัน 2,000 กว่าบาท
บอกแล้วว่าตัวใหญ่มันกดได้นะตัวใหญ่
น่า2,000 กว่าบาทแล้วคุณบุ๋ม1,000 กว่าบาทเนี่ยพี่ปู
ได้ใช่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ1,000 กว่าบาท
ของเราเห็นน่าจะกดได้
นี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวสีดำนี่แหละ
ไม่ได้ว่าอะไรแซวเล่น เอาเดี๋ยวที่แซวนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้ ซื้อมา ใช้มี200ที่ญี่ปุ่น
หรอ
ผมไปหิ้วมาเยอะ
นาฬิการอแม่ใครอยากได้เอาเป็น เดี๋ยวหนูจะเปิดให้กดในราคาดีๆให้
ไม่บอกพี่ใช่ไหม
พี่เก่งถ้าเกิดมีราคาดึงไว้ก่อนมันใส่สต็อกไว้ได้ไหม
แต่ข้าวมันจะสีส้ม
จะไปรู้ได้ไง
ใส่ไว้ก่อน
สั
สักสอง
สีแล้ว
มาเหมือน
เก๋มาก
เปล่าอันนี้พี่
แต่ว่า
วัดได้หมดเลย นี่สลีปก็ได้ มีถ่ายรูปได้ แต่ต้องเชื่อมบลูทูธ
ตัวเล็กมันก็น่ารักอยู่นะ
เพิ่งฝันเห็นพี่บุ๋มกับพี่พีท
ใช่
ขอสักตอนนี้เรากี่แชร์อ่ะ
ตัวเด็กน่าเกลียดมาก
ขอ500แชร์กับ500,000ใจหนูจะปล่อยให้ราคาพิเศษ ให้กดเล่น เอาถ้าถึง500แชร์กับ500,000ใจไป นี่สั่งมาไว้ให้กดเล่นเลยนะพูดจริง เอ้ย ตาเลือดลอยอยู่ตอนเนี้ย
สวยมากเลย
เลยเหรอ มาหาใครครับ
ตาเลื่อนลอย
เรามาทำงานเราต้องแต่งสวยขนาดนี้
เออมาหาใครครับมาผิดบ้านไหม
เลยเหรอ
มา อ่ะมาที่อันนี้ต่อค่ะใครจะเอากดได้เลยนะแม่สาหร่ายนะ
สาหร่าย เกี๊ยวก็อร่อยเนาะ
เออไหนเกี๊ยว
นี่เกี๊ยวเกี๊ยว
จุ่มชอบเกี๊ยวนี่
ตัวนู่น
เอาเหรอ
ที่ชอบไอ้นี่ไอ้
ชอบกินเกี๊ยว
กล้วยของแข็ง
เออกล้วยของแข็งก็อร่อย
เออใช่แต่หนูนะซื้อของแข็งกินเออ
เนาะกล้วยของแข็งเลิศ
นี่
ไหนแกะดูแกะดิ
อันนี้หนูชอบอันนี้ sour cream อร่อย
พ่อลองกล้วยของแข็งดิ
กล้วยทองแข็งนี่
เลิศ
รสนี้อร่อย
หมอให้กินก็กิน
เราอย่าไปเชื่อหมอนทั้งหมด
เออ เราเชื่อตัวเราเฮ้ย
นี่ เกี๊ยว sour cream อร่อย
นี่เลยให้ทุกคนดูด้วยว่ามันอร่อยไหม
อ๋อ ไม่หวานมากไม่หวาน
ไหนหรอ
ได้กี่บาทมาเมื่อวาน
มาก
อันนี้เหรอ
เอา
อืม
ทำไมนะ
อมหวานหวานนิดเดียวไม่หวานมาก
โอเคแล้วพ่อกินของแข็งดีไหม
ไม่หลัก 600 กว่าบาทอยู่
กลิ่นของแคงเลย
อร่อย
กลิ่นของแคงเลย
เลิศอยู่นะ
ก็อยู่จริง
แล้วไม่หวานมากด้วย
อืม
เหมือนกันหยิบของแคงมากินนะแต่ว่าไม่หวาน
ใช่
ของแคงมันต้องใส่น้ำตาลเยอะๆใช่ไหมอันนี้ไม่หวาน
อันนี้ของอะไรอ่ะ
อืม
ไหน
อร่อย
ของแบรนด์อะไร
ของตะวัน
อ๋อเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
นี่
อร่อยด้วย
ขอชิมได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เขามาหลายรอบแล้วจริง
อ๋อให้อยู่บ้านเราคือยี่ห้อนี้เหรอ
ใช่
ใช่
เนี่ย
อร่อยอยู่แล้ว
อืม
อร่อย อร่อย
เกี๊ยว
เกี๊ยวอร่อย
บาง
เนาะมันกรอบเนาะ
ไม่มัน กรอบบาง
เกี๊ยวอร่อย
เข้มข้น
ชิมดิ
ใครเอาเกี๊ยวก่อนได้เหมือนกัน เท่าไหร่นี้
เข้าท่านะ
เนาะมันดีนะพ่อเนาะ
39 บาท
กระปุกหนึ่งเหรอคุณบุ๋ม
รสชาติใช่เลย
ไม่กระปุกเล็กกระปุกใหญ่นะคะ
จะปีใหม่แล้วซื้อไปปีใหม่นะคะ
39 บาทเท่านั้น มาเดี๋ยวชอบกินสาหร่ายทอดไหม เอานู้นไหมสาหร่ายทอดเทมปุระ
หนู
เอาปะ พี่เปิ้ลหนูขอสาหร่ายทอดให้โมเดลหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันไหนคะ
ป่าน้องไปไหนแล้ว
อันนี้ไหมเทมปุระหรือว่าเอาแบบ
นั่นแหละใช่ไหม
อันนี้นะ
เดี๋ยวเอาไหน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่อันนี้เนาะ
ห้องนู้นเขา
อันนี้ก็ได้ค่ะน้องเดลมีทั้งหมด 6 รสชาติค่ะ
ห้องนี้เขาเป็นหลักนอนก็ตรงไหน
โอ้
ติดแอร์แน่นอน
เนี่ยให้น้องเดลชิมทุกรสเลย
เดี๋ยวชอบเดี๋ยวชอบ
ให้ Gen อะไรนะคะ Gen C ใช่ไหม
เดี๋ยวเป็น Gen C
Gen อะไรนะคะหรือ
สี่
หรืออัลฟาแล้ว
Gen C เออหรือ Gen อะไรอะคะ
11แล้วอ่ะ 11 10 11
อัลฟามั้ง
เดี๋ยวน่าจะอัลฟานะ
แล้ว
อ่ะเราให้ Gen Alpha ชิมสาหร่ายเทมปุระ
เดี๋ยวอัลฟาค่ะ 10 ขวบตอนเนี้ย
เนาะมันเหมือนกันไหม แล้วมันได้กี่แพ็คกี่รสอะคะ
เอออันนี้มันเป็นเซตเดี๋ยวนะ
11 ขวบแล้วจะ 10 ขวบแล้ว
มาไงไงครับเนี่ย
ต้องให้
วันเกิดลูกก็กลับเร็ว
โอ้โห เดินเห็นร่องนี้เลย พยายามจะเดิน
ขอดูก่อน
อร่อยมากเนี่ย
จะลงไปขับทำไม
ออกข้างไหนกว่า
ดูไปเมื่อวาน
4 ถุง 100ค่ะน้องผม
ไป อะไร
ฮะ
อุ้ย
สี่ถุงเหรอฮะแล้ว
เราจะชอบ
ถูกมากเลยอ่ะ
รสอะไรอ่ะ
นี่
ปกติเขาถุงละ 39 แต่พิเศษในไลฟ์
โอ้ไม่ฟังแล้วยังถามได้ไง
เอา
4 ถุง 100
เกี่ยวกับเสื้อวันนั้นเกี่ยวขน
เดี๋ยวชอบกินผัก
นี่มันเซ
มีเธอใช่ป่ะ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์เด็กๆมา
เราไปดูอะไร
เอานี้เอานี้
ไม่ใช่อัน
ข้าว
เดี๋ยว
เราจะลงเลยครับสวัสดีครับ
น้องเดล
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะฝากข้อมูลการขายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
นะคะ
หมอ
แล้ว
อร่อยมากพี่เดียวบอกสิ
อ่านภาษาไทยไม่ออก
ไม่
รสชาติมันเป็นยังไงคะ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวอ่านหน่อยอะไรไม่อ่านเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
เร็ว
ไหนอะพี่เปิ้ล
ใช่หนูอ่าน
มันมี
อันไหนคะ
ภาษาไทย
บางส่วน
อะไร
ที่เสื่อม
มันคืออันไหนเราปักหมุดยัง
แต่ มีคำว่าแต่ตอนท้ายนะ เสื่อมเร็ว
อันนี้อะไรกัน
ไม่ต้องฟัง
เราปักหมุดยัง
แต่ไม่ได้เป็นมะเร็ง
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันจะต้อง 80หรือ 90 มันก็เสื่อม
หนูปักหมุดสาหร่ายอ้าวไปเข้าน้ำ
เขาบอก
แป๊บนะ
ปกติมันก็ต้องเสื่อมไปตามอายุนะแต่นี่มันเร็ว
อะไร
เร็วเร็วกว่าเร็วกว่า
ไม่อยู่มั้งไม่อยู่
อะไรอ่ะ
ไว
ตะกร้าหาย
มันก็เลย
ไม่มีปะ
น้องมาเร็วขายของเร็ว
เดี๋ยวพี่ไปดึงมาให้ค่ะ
แล้วเมื่อคืน
ฮะ
ขายขนม
จะกิน
ไอแอดไปดึงก่อน
ค่ะไม่มี
อ่านไม่ออก
ก็เลยเบิ้ลของ
เอาไปจ้ะ
อ่านไม่ออก
ผมก็สอนจะเสร็จก็เลยแล้วพูด
อ่ะแม่ใครจะเอากดเลยอันนี้แหละ
โอเค
จบ
โอเค
จบแล้
แม่สวัสดีครับ
ว
พี่บัวเดี๋ยว
เอาเป็นไรอ่ะ
ค่ะ
รถติดอยู่ตอนนี้ค่อยไปตอนทุ่มหนึ่งเนาะ
นี่สาหร่ายตัวนี้ค่ะน้องหนู39 บาท
อ๋อมีอันนี้มา
จะไม่มี
อ่ะโมเดลอันนี้เป็นอบหรือว่าเป็นทอด
เหลือเป็นไรอ่ะ
เป็นทอดค่ะ
จะกลับนานแล้ว
เอาเป็นไร
อะไร
แต่ว่า
อ่ะ
อะไรอะไรหญิงเป็นไร
น้องหญิง หนูใส่กางเกง
เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ
ทำไมรีบอ่ะค่อยกลับดี
ก็คือ1 ถุงจะอยู่ที่39 บาทแต่ถ้า3ถุงจะอยู่ที่100
เขาบอกเขาไว้รถ
เอาขนมไปกินไหมจ๊ะหญิง
บาทค่ะ3 ถุง 100 ขนาดใหญ่
ทำไม อ่ะแล้วมันมาเจอเพื่อนแล้วคือกลับเหรอ
อยู่ดังๆข้างนอกน่ะ
ขนาด27 กรัมค่ะ
ไปไหนอีกไม่ไปกลับเลยกลับเลย
อันนี้เป็นทอดหรือเป็นอบนะคะ
โอ้ค่ะ
โอ้
นี่เป็นแบบทอดค่ะ
อ๋อ
แบบทอดมาเร็ว
นี่มันแบบทอด
ถ้าถุงพองเป็นแบบทอดถ้าถุงแบนเป็นอบเดี๋ยวอยากชิมรสอะไรอุ้ยมี
ถ้าอบจะมีแบบ นี่คือ
chicken wing ด้วย มี chicken wing ด้วย
จะบอกว่า แบบกระปุกอะค่ะกับแบบเนี้ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าอยู่คนละแพ็กเกจเฉยๆคือบางคนอยากจะไปซื้อให้ใครก็อยากได้แพ็กเกจสวยงาม แต่ถ้าเรากินที่บ้านเราก็ซื้อแบบกระปุกได้
อันนี้อร่อย
ใช่เหรอ
อันนี้รสชาติเข้มข้นกว่าพี่ปู
ทำไมอ่ะเอาแล้ว
หรอ
เออ
น่ะ
แล้วรสมันอาจจะอยู่ในถุงไม่ได้หรอ
พี่จุ๋ม
เออ
อันนี้เข้มข้น
ทำไมไม่รีบ
อร่อย
กว่า
กลับอ่ะ
มาก
ทำเล่ม
เขารอมา
ตะกร้ามีปัญหาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ต้อง 5 โมงครึ่งกี่โมง
นี่ขนาด30 กรัม
ของมันเรียบร้อยเลย
อุ้ยนี่เข้มข้นกว่าจริง
อร่อย อร่อยเนาะ
ขนาด27 กรัมนะคะอันนี้
ดีดี
ชิ้นเมื่อกี้อร่อย
ถุงหนึ่งจะอยู่ที่39 บาทถ้าซื้อ 3ถุงจะ
ไอพี่จุ่ม
แป๊บเดียวแป๊บ
อยู่ที่
แล้ว
เดียว
100ก็คือ3ถุง100เลือกรสชาติได้เลย
ถ้าอบจะเป็นแบนแบบนี้ค่ะอบจะอยู่
ฮะ อันไหน
ตกหนึ่งเหรอ
ทรงเหรอ
ไม่ใช่นี่สาหร่าย
อบอยู่ตกหนึ่งนะ
ใช่
น้องพองพองอันนี้อยู่ตกเจ็ด
มันโอ้โหมันไม่ได้หวีเลยไง
มาไม่
อันที่ปักอยู่คืออบ
คนเขาดูอยู่ไง
อันนี้คือ
เธอชอบตรงนี้เธอก็ไปสู้ผัวเลย
7ค่ะ
ตกเจ็ดเหมือนกันแต่รสชาติมีเหมือนกันคือรสเผ็ด
มากเลย ไปเลย ไม่รู้
มี3รสชาติค่ะ
อยู่ ไทยโดนอยู่
รส chicken wing
ดั้งเดิม
แล้วก็รสดั้งเดิม
ใช่ค่ะ ต้มยำ
เฮ้ยเราต้มยำ
ไม่มีอะไร
ใครเอากดได้เหมือนกันแม่
ต้นไม้วันนั้นมันมาตัดให้
ไม่มาเลย
เออ
งงมาก เขาบอกว่าเขาจะมาวันถัดมาให้มันค่ำแล้ว เขาบอกว่าตอนเช้าเดี๋ยวมาตัดให้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ว่าวันนั้น ไม่เห็นมาเลย
แล้วออกมาแล้วนะคะ
สามีโพสต์ใน
ดึงมาได้เลยนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวฉันไปสั่งยังไง ว่าให้มันตัดต้นไม้ยังไง หนุ่มเข้ามาวันนี้ที่นี่อะไรไหมมาดูพื้นที่ยาแนวหลุดอะไรเนี่ย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เขาจะมาทำวันไหน
ไม่รู้ค่ะ เขาแค่บอกว่า ไปดูกระเบื้อง
เออมีไหม
เห็นแกบอกว่ามีหนึ่งแผ่นพอดีเลย
อะไรนะคะ
พี่จุ๋ม
แล้วถ้ามันเปลี่ยน
ดึงไม่ได้ที่ลูกค้าส่งมานะ
มันจะเรื่องใหญ่ ฉันมาปะรูเอาแล้วก็หยอดทำให้
ใช่ไหม ยาแนวใส่ห้องน้ำเลยอัดแน่ๆ
เออไม่ต้องเปลี่ยน
คุยเรื่องอะไรกันเนาะ
เรื่องซ่อมบ้าน
กระเบื้องเรื่องอะไร อะไรเข้ามาถึง
ได้ค่ะหนูบอกว่าหนูว่า
เปลี่ยนอะไร
เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่เราปะเอา
เรื่อง มันต้องทุบมันต้องอะไรแบบ
ปะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันจะไม่แค่แผ่นเดียวเนาะพี่ชาย
พูดตรงนะแม่ ถ้าแม่จะเลือกแม่เลือกแบบนี้แม่ไม่ต้องเอาผัก
มันแค่มิลนิดเดียวเองให้เขาซ่อมไปให้เขา
ถูกต้องแบบไม่มีอะไรผิดพลาดพูดจริง
บอกให้ว่า ไม่มีวันว่ามันทำ
อร่อยมาก
ถ้าใส่ถุงมันก็จะกินแบบเป็นห่อๆไง
อืม
จบไปวันๆมันก็จะไม่หายกรอบ
ไม่รู้นะ
ก็ไม่ผิดพลาดนะ
เราหยอดเข้าไปให้มันเต็ม
ทำเล่น นะ
แล้วเข้ากุญแจแถวไว้ครับ
เอามาคืนนะคะ
เอออย่างเงี้ยมันดูเรียบร้อย
อืมดูนะแล้วเหลือพอก่อน
อร่อยมาก
เร็ว
ว่าไงชม
เดี๋ยวบอกว่า
ลองกินสิ
ต่างคนต่างอิ่ม อิ่ม
ส่วนอันนี้ แบบอบ กดได้เลย
เขาไปตัดผมมานะคะ
หนูจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยสาหร่ายเขาเข้ามาจากเกาหลีป่ะคะพี่
ยัง วันนั้นไปกับแม่ใช่ไหม
ใช่
ชม
แม่
ค่ะอะไร
สาหร่ายเขาเป็นสาหร่ายนำเข้าแล้วมัน
เกาหลีปีแล้ว
ทุกเปรี้ยวแบบไม่ดี
กำลังจะหมดหน้าของ ใช่
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
สาหร่ายเขาเอาเข้ามาจากเกาหลีแม่กดได้เลยแล้วมันกำลังจะหมดหน้าของเขาแล้วนะคะน้ำตัวของสาหร่ายนะ ก็คือต้องซื้อตุนตอนนี้ป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อะไรคะ
เขาบอกว่าพ่อยังหนุ่มอยู่ เพราะอะไรคะ
ถ้าสมมติว่ามันหมดหน้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้นำเข้ามาเพราะว่าวัตถุดิบเขาใช้จากเกาหลีมาเลยอะค่ะ
อ่า มันจะหนาวแล้วไงมันหนาวแล้วไง
แล้วก็
ใช่ไหม
อย่างตัวเนี้ยค่ะเขาใส่ไว้ชัดเจนในหน้าซองเลยนะคะคือถ้าเขาไม่มั่นใจจริงๆเขาจะไม่กล้าใส่หน้าซองแล้วว่ามันโน
ชูรส
ผงชูรสใช่
ไม่มีผงชูรสด้วยฉะนั้นเด็กทานได้สบายๆเลยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่แม่มีถามว่าคนท้องทานได้ไหมคือกินได้
ไม่มีชูรส
ใช่
ไม่มี
ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะ
จริงควรค่าแก่การกินมากลูก
อ่ะคุณแบบหนึ่งคนได้อ่ะ
ฮัลโหล
ชมพู่
ทำมาทุกวันเลยก็พูด ฮะ
ชิปปิ้งจัดการให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะผมไม่ได้
ได้สิวันจันทร์ทำอะไรอ่ะ
มันจะตรงวันที่อะไร
เอ๊ะวันจันทร์ใช่ปะ
มันจะตรงวันที่1 ธันวาเหรอ
พี่เก่งหนึ่งหนูทำอะไรอ่ะ
หนึ่งโปรเจกต์
คิว
เราทำอะไรที่ไหนข้างนอก
ข้างนอก ตอนเช้าอยู่บ้าน เขาจะมาหาตอนเช้าอ้าวแล้วเดี๋ยววันต่อมา29
ไม่ระวังระวัง
เวลาแล้ว
สรุป29หรือ1
โอ้โห
อ๋อ29ได้29อยู่บ้านสรุป29อยู่บ้านนี้เนาะ
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้พี่พี
เดี๋ยวบอกจบ เดี๋ยวอัปเดต
พี่ชอบเบสไม่บอกไงชอบเซอร์ไพรส์ไง บางทีก็เซอร์ไพรส์ว่ามันยังไม่ได้ดูอะไรเลยยังไม่ได้จองอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้
ใช่
ถามปู่สิถามปู่สิปู่ก็ไม่รู้อะไรเลย
โอเคโอเคได้
ฮะ
ปรับราคาให้ตามสคริปต์
พ่อรู้เปล่า
ไม่รู้
อะไรนะ
ที่จะมาให้ birthday มั้ง
อ๋อ
อ้าว
ถูกไหมคะ
ลาแล้ว ออกไปนู่นเลยครู ไปนู่นไหมคะ โอเค
แต่ ใครกินเวลาพี่ดูสิพี่ดูสิ
หยุดกิน
ใครทำเวลาเสียพี่ดูสิ
อันนี้นะหยุด หยุด
ใครทำเวลาเราเปลี่ยนพี่ดูสิพี่ดูสิ
จริง
ใครแกล้งเราพี่ดูสิพี่ดูสิ
แล้วเราจะทำแบบเร็วๆได้เหรอ
แล้วพี่เปิดเราอะไรบุ๋มไม่เอื่อยเหรอไม่มีทาง
ไม่เราจะปรับเป็นแบบเร็วๆได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหว วันนี้หนูก็อาจจะยัง
ไม่ใช่หมายถึงว่ารอบหน้า
โทษที่เป็ดเลยเอาไอ้เป็ดไปเจือน
วันนี้ได้
ห่วงตามพี่เลย
เอาไอ้เป็ดไปเจือนเลย
ว่าโอ้ค่ะ
มา เราจะไปกันต่อที่เอาไว้
ว่า
ว้าย
ตอนนี้แชร์เราเท่าไหร่ไหนดูซิหูยังเท่าเดิมอะแม่อาจจะไม่มีโอกาสละ มา ในส่วนของอันตริ วิวันนี้เราได้กกนแบบใหม่มาเหรอคะ
ใหม่แบบ
สุดอ๋อไร้ขอบไหมอย่างนี้ถือว่าไร้ขอบปะวิไร้ขอบอยู่นะ
ตีถือว่า
ไร้แต่เอวสูง
ใช่
อ่า
ดูขอว่าก้อนหน่อยเร็วด่วน
เนาะนาฬิกาไปหมดแล้ว
ไลฟ์ขอบแค่ช่วงตรงขาค่ะ ถ้าเข้าดูตะกร้าหนูมาช่วยดูตะกร้าหน่อยว่ามันสินค้าไหนที่ผมถืออยู่เนี่ยอันไหน ดูในโทรศัพท์ด่วน ค่าแรงวาโก้มาให้หมดเลย
อย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรบอกให้ฟังเฉย
แรงวาโก้ขึ้นมาให้หมดเลย
อันนี้น้ำมาจากข้างหลังนะคะพี่ปู
ลูกค้าหนูเอามา
มา
พี่ปูมาหรือว่าน้ำจากข้างหลังอันนี้ พี่เปิ้ล
ไม่เอามาค่ะ
มาใช่ไหม
มาจากน่าจะเหมือนข้างหลัง
น้ำค่อย
หนูอันนี้อยู่ด้านหลัง229มันหาร2ใช่ไหม
มาอุ๊ยอันนี้คือ แพ็กเกจเขาเป็นอย่างนี้เหรอคะพี่ปู คนละอัน
น้องปุ๋มอัน
ขา
ก็คือปกติอ่ะ1ชิ้น249แต่ flash sale เขาให้2ชิ้น249แต่ตอนนี้เหลือ 229 เหลือแค่114
น้องหน้าตาเป็นไงนี่
บาทต่อห่อ
นี่แหละไร้ขอบอุ้ยสี
วัยรุ่นค่ะ
จุ๋ม นิ่มอยู่นะเอาดี สวยอยู่นะ อ่ะบุ๋มได้ซื้อละ
อุ้ยผ้านิ่มมาก
จริง ผ้าลื่นมาก
เออนี่ผ้านิ่มมากยาไว้ลูก
อันนี้น่าใช้อันนี้น่าใช้
ยายาพี่เบน
เฮ้ยอันนี้ดี
น้องบุ๋มอันนึงอันเท่านี้นะคะแต่ต้องกด2พอกด2ปุ๊บราคาเปลี่ยน
แม่ต้องกด2ชิ้นจะเหลือเท่าไหร่คะ
ต้องกด 114ทันทีเลย
114 บาทต่อตัวเหรอ
ต่อตัวเลย
หนึ่งตัวจะเป็นราคาอยู่ที่114 บาทแต่ผ้านิ่มมากผ้าลื่นมากอันนี้คือนอนสบายเลยอะ
ใช่ คือถ้า
เป็นแบบ G2 บางๆหน่อย
คืออย่ากดแค่ชิ้นเดียวถ้ากดชิ้นเดียวจะอยู่ที่229แต่ถ้ากด2ชิ้นปุ๊บจะเหลือ114ค่ะก็เหมือนซื้อ1ได้1
ต้องกด2นะคะถ้ากด1จะได้ราคาเต็มนะคะถ้ากด2จะราคาลดทันทีเลยนะคะ
ราคาแต่อยู่ที่250กว่าบาทนะแม่แม่ต้องกด2ชิ้นนะต้องกด2ชิ้นนะคะ M ถึง XL
ต้องคิดอะไร
มันเป็นมันใส่แล้วมันจะปิดไหมน้องผม
มันไม่ปิดหรอกค่ะมันซีทรู
มี3สีให้เราอุ้ยอันนี้น่า
ยืดดีอ่ะ
อันนี้ดีมากเลยทุกคน
ไม่มันลื่น
ใส่สบายมากอย่างเงี้ยคือโปร่ง
ลื่นอ่ะ
มันลื่นเย็น
สีนี้น่ารักกด2ชิ้นแม่ต้องกด2ชิ้นนะ
อันนี้คือสำหรับใส่นอนใช่ไหมคะ
อันนี้คือไซส์อะไร อันนี้ไซส์
อาจจะไม่ได้นอน
M ไป L คือแบบนี้นอนค่ะถ้าเราง่วงเราได้นอนแน่นอน ถ้าเราง่วงไงเราก็ได้นอนพี่ปูใครมันจะสน
แล้วข้างๆเราไม่ง่วงอะคะ
เรื่องของเขา
ชอบ แล้วข้างๆเราสะกิดอะคะ
แม่ดูเรื่องของเขาก็นอนไปสิ
เราจะนอนสะกิดกันเรื่องของ
แม่ดู เห็นปะ พี่จุ๋มใส่สบายอะอย่างเงี้ย
ใช่ราคาดีไหม
ตัวละ114 บาทพี่จุ๋ม
ต้องซื้อ2 ตัวถึงจะตกตัวละ 114 บาทนะวาโก้นะแม่นะ
วาโก้ค่ะ วาโก้114 บาทค่ะ
ใครเอากดได้เลยนี่น้องแดงน้องส้มน้องชมพูชมพูสวยถูกต้องดูละมุนใส่กับชุดนอนไม่ได้นอนของคุณแม่ทั้งหลาย
จริง
อาจจะยังไม่ใช่หนู เพราะหนูชอบใส่ชุดนอนเด็กแบวๆกัน จริงผิวเลยดูดิ วู้
จุ๋มพี่จุ๋มลองจับ
ห้าเสียงให้มาด้วยเข้า
พี่จุ๋มลองจับก่อน
ผ้านิ่มมาก
มันดีมากอ่ะ
แต่สี
ผ้าดินี่สีเนี้ย
ไม่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แต่สีเนี้ยโอเคต้องซื้อ
114
พี่
2 อัน
บาท
จุ๋ม
ทำไมมึงได้200
ต้องกด
พี่จุ๋มต้องกด 2
2 ต้องกด 2 ถ้ากด2มันจะตกตัวละ114
อ๋อ
บาทแต่ถ้ากดตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ วิดีนะเนี่ยอันนี้น่า
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ควรค่าสุดๆเจนะ
มีสี่สีนะคะเพื่อนๆกดดูตามตะกร้าได้เลยนะ
คุณเจนนั่ง ข้างเก๋
มันเป็นตัวรุ่นใหม่อะค่ะ กางเกงในซีทูนะคะ เป็นรุ่นใหม่
แต่ถ้าแม่บอกว่าแบบนี้ฉันไม่ชอบฉันชอบแบบทึบ นี่จ้ะ
ก็มีโปรนะคะ
แบบทึบก็มีนะคะ ขอเป็นแบบ
ทึบ
อุ๊ยอันนี้ก็กระชับตรงนี้ด้วยนะ
ว่าโปรยังไง
เดี๋ยวมันดูใช้ตะกร้านี้ไหม
ตรงนี้เขามีแบบสำหรับคนที่แบบมีตรงเนี้ยเยอะ
ดูนี้มัน
เก็บ
มันรุ่นอะไร
เออใช่หนูง่วงนอนหนูพุ่งตรงหนูไม่ไหว ก็จะจริงหนูหมดแรง
รุ่นอะไรอะ
รู้ได้ไงว่าฉันง่วงนอน
เนี่ย
ตาหนูออกขนาดนั้นเลยเหรอหนูจะอยู่ถึงไหนอะหนูจะอยู่ถึงไหนอะแม่คิดว่าหนูจะอยู่ถึงไหน
เอาสติกเกอร์ไปค่ะรักกันหรอ
หนูจะอยู่ถึงไหนอะ
นี่ก็หวัง
ตาหนูลอยจริงเหรอ
การไปถามลูกค้าว่าอันนี้ตะกร้าไหน
แววตามันบอกทุกอย่าง
พี่จุ๋ม
ไม่เห็นนะ
ก็อาจจะไม่ไหว
อยู่ในตู้ข้างหลังแม่ตู้
อันที่ข้าวปักไม่ใช่
เรายังไม่
อันนี้เสร็จเดี๋ยวเรา
อย่าพูดขอบคุณมากค่ะหนูเก่งมากทำงานไม่พักเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี้เราจะไม่มีวันพักเลยจนถึงวันที่
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
จริง
พี่เก่งเรามีวันพักไหมเราพักหนูพักวันสุดท้ายวันไหน
เอาวันเกิด
ที่ไม่ใช่29
ไม่มีค่ะ
ถึงวันที่อะไร
มีแค่29วันเดียวที่เป็นวัน
ถึง18เดือนหน้ามี17วันเดียวที่ไม่มีงานเหรอ
ก็เดี๋ยวรออยู่รอลงค่ะ
17 18ไงตอนลง
ให้ทำ
หนูว่าหนูสัญญาว่าเดี๋ยวตอนลงไปแป๊บนึงแล้วหนูกลับมาหนูจะแบบ energy มาหนูจะออกไปวิ่งรอบทะเลสาบก่อนหนูกลับมาใหม่ ไม่เมื่อคืนไอ้เป็ดมันกลัวหนูจริงๆ มันกลัวจนหนูนอนไม่ได้ทั้งคืน แล้วหนูเพิ่งมาได้นอนตอนเช้าอีก5 ชั่วโมง
ลูกอันนั้น
อุ้ยอันนี้ก็ดี
อันนั้นยังไม่มีตะกร้าขออันนี้ก่อนค่ะ อันนี้ค่ะ3 ชิ้น200กว่าบาทเองของวาโก้นะ
อันนี้
ราคาดีมาก
รุ่นแบบนี้3 ชิ้น200
49 บาทตัวไม่ถึง100ค่ะ
ตัวไม่ถึง100 บาท แต่ว่าเป็นผ้าแบบปกตินะ แล้วฉันก็ไปนั่งแบบคิด ฉันก็ไปแบบจะทำยังไงจะไปช่วยใครได้ก็คิดวนอยู่อย่างนั้นเป็นคนชอบสมองวน วนแล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้หรือ
ลงได้